ตอนนี้นะคะเป็นคนสุดท้ายแล้วเหลือออม ว่ากำลังคิดอยู่ว่าจะโทรหาใคร
ตอนนี้กำลัง
เพราะว่าเราสามคนเนี่ยเป็นคนที่มีคนรักกันนะคะ เรามาลุ้นกัน
แล้วแบบสามคนนี้คือถามคำแรกแล้วก็บอกเลยว่ารัก
อ่ะ เร็ว
โทรหาเตยค่ะ
อ่ะโทร
เปิด speakerphone ยังไงอะ
นี่ไง ลงมาอีก
ไหน
นี่นี่
ไหน
นี่นี่ activation speakerphone
เบามาก
ไม่ได้ยินเลย
ห้ามพูดฮัลโหลนะ
ไม่เบาอ่ะเบาอ่ะ
ไอ้แต่ปิดเครื่องลองโทรใหม่ลองโทรใหม่
แพ้
ไม่ไม่เกี่ยวจ้ะไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ลองโทรใหม่
โทรหาโทรหาแคน
อ่ะเปลี่ยนคนนะคะเปลี่ยน
เห็นคนค่ะเพราะว่าคนคนแรกไม่รับนะคะ โอ๊ยโอ๊ยเอาของไม่
ออม เร็วๆคนเดียวไม่งั้นปรับ เหลืออีกคนเดียวเท่านั้นตัดสินใจให้ดี
ไม่รู้จะเอาใคร
มังกร
นี่
มังกร
โทรหามังกรเชื่อกู
จริงเหรอ
มึงโทรหาใครกัน
น็อตน็อต
เออน็อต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 
เอาละค่ะอันนี้เป็นรอบสุดท้ายโอกาสสุดท้ายของออม
อ้าน็อตก็จะไม่บอกได้เลย
เปิดเปิด
ไม่เปิดเปิดยังไงอะ น็อตมึงรักกูปะ อ้า อะไรนะมึงพูดอะไรนะ ว่าอะไรนะ เฮ้ยไม่ได้ยินว่ะน็อต โทรศัพท์ไม่ค่อยดีโทรศัพท์ถูก
มึงแพ้แล้ว มึงแพ้แล้วยอมรับมา
น็อตมึงรักกูปะ
น้องมารู้
มึงบอกว่าใจกูทำอะไรให้ครั้งแรกมึงตอบว่าอะไร
จริงๆมันห้ามพูดประโยคอื่น ใช่
โอ๊ยกู
มึงแพ้แล้ว
เดี๋ยวกูไม่แพ้
แพ้แล้วแพ้แล้วแต่ไม่ยอมรับอ่ะ
แพ้
แพ้แล้ว แพ้แล้วแพ้แล้วแพ้เลย
เคลียร์แล้วน็อตน็อต